ศิษย์หม้อน้ำนะคะ หรือว่าชื่อจริงก็ปิยังกูลพกเพียรค่ะอายุ9 ปีนะ อยู่ที่บ้านพายุตำบลพายุอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หม้อน้ำ บ้านพายุอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษโดยมี อาจารย์ถาวรไกรศรีนะคะ หรือว่าช่างถาศิษย์หม้อน้ำแล้วก็ผู้จัดการก็คืออาจารย์ อลงกรไกรศรีหรือว่าครูหนุ่ยนะคะเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนอาจารย์พลวิพัฒน์สิงห์ดี ชกมาแล้ว30 ครั้งนะคะชนะ22แพ้8 3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านพยัคฆ์มงคล แพ้คะแนนให้กับสิงห์คอปเตอร์ สอจิตประเสริฐหรือว่าพิษอเวนิว ชนะคะแนนน้องแชมป์ฟาร์มโคเหลืองอุบล ชนะน็อกยก2กระดุมทองอโชคชัยนี่คือประวัติคร่าวๆทางด้านมุมแดงพยัคฆ์มงคลศิษย์หม้อน้ำค่ะ
ส่วนนักมวยมุมน้ำเงินครับลีโอวันดีเกษตรครับชื่อจริงว่าธีรวุฒิศรียงยศนะครับอายุ8 ปี เกิดที่บ้านลิงไอครับตำบลธาตุอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ ซ้อมอยู่ที่ค่ายวันดีเกษตรครับบ้านเหนโอมตำบลโพนยางหัวหน้าคณะครับสมควรวิเชียรผู้จัดการสุริยะสำเภาครับ เทรนเนอร์ผู้ให้การฝึกสอนครับสมควรวิเชียรนะครับชกมาแล้ว20 ครั้งครับชนะ15 ครั้งแพ้4 ครั้งเสมอ1 ครั้งฟอร์มการชก3ไฟนะครับ3 ครั้งที่ผ่านมาครับ แพ้คะแนนเพชรกล้าแพ้คะแนนสิงห์คอปเตอร์และมาเสมอที่ยอดเพชรเชิงครับ
ดูแล้ว
ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับแดงนี่ ซ้อมอยู่ค่ายมวยสิทธิ์หม้อน้ำที่ เทศบาลตำบลพายุนะครับมีท่านนายกแอดธนวัฒน์อภัยศิลาครับ
ให้การสนับสนุน
โอ้แล้วก็ คุณครูอภิชาติรัศมีครับตอนนี้รับชมอยู่ที่ รังสิตครับ เอาส่วนมุมน้ำเงินครับดีกรีเข็มขัด นี่ของชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มศรีสะเกษแล้วก็แชมป์เวทีมวยเทศบาลจานแสนชัยแชมป์ ชมรมคนรักมวยภูธรอีสานใต้ครับเป็น ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่รวยแชมป์ตั้งแต่เล็กๆเลยครับทางด้านของลีโอครับมี ทางด้านของท่านกำนันสุริยะสำเภาครับคุณนายสริยพรสำเภานี่ให้การสนับสนุนพร้อมด้วยยิ่งรวยวัสดุ ทีมงานของเสี่ยสมเกียรติครับ
ค่ะ บอกย้ำอีกครั้งนะคะว่าทุนการศึกษาคู่นี้ไปกับ 30,000 นะไปกับ 30,000
เอาอีฝันที่ให้พอลงฝัน
ไฟมังกรกับพลายดำ ลงตัวกันที่ 20,000 นะคะคู่ต่อไปลงตัว 20,000 ขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายทุนการศึกษาเราด้วย แดงนี่ก็ฝั่งพายุศรีสะเกษน้ำเงินนี่วังหินศรีสะเกษ ลูกหลานศรีสะเกษเหมือนกันแต่ต่างแค่อำเภอเท่านั้นเอง แดงนี่ทีมงาน ช่างถาสิทธิ์หม้อน้ำอาจารย์หนุ่ยอลงกรณ์ไกรศรี ท่านนายกแอตนาวัฒน์อภัยศิลาให้การสนับสนุน นี่ช่างถาสิทธิ์หม้อน้ำนะคะขึ้นมาป้อนน้ำถอดมงคลตรงฝั่งมุมแดงหนึ่งในทีมงานสำราญโสธรพิทักษ์สกุล นี่คือบรรยากาศของ ศึกมหากุศลวันดีปะทะหมอลำขอบคุณพื้นที่ตรงนี้ เวทีมวยชั่วคราวบ้านหนองแคนหมู่ที่ 6 ตำบลโพนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะผู้มวยถ่ายทอด คู่ต่อไปก็ไฟมังกรไพรดำ20,000ต่อจากนั้นเพชรเงิน โตโต้นะ แล้วก็ไปที่หยกดำลุ่งตะวัน เตรียมไว้เลยครับแจ้งยอดไว้เลยซุปเปอร์อาร์มพรพยัคฆ์ด้วยนะ น้องกิ๊บ เพชรหงฟ้าด้วย เอายกที่หนึ่งบนเวที ยกที่หนึ่งครับ พยัคฆ์มงคลสิทธิ์หม้อน้ำแดง ลีโอวันดีเกษตรน้ำเงิน
มาดูยกแรกครับคู่นี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ30,000 30,000ครับ ยกแรกครับ บรรยากาศสดๆที่เวทีมวยชั่วคราว บ้านหนองแคน ตำบลโพนยางอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ 8 พฤศจิกายนครับ ท่านกำนันสุริยะสำเภาเลยครับคุณนายสริยพรสำเภา โปรโมเตอร์ฝ่ายจัดการแข่งขัน เอาแล้วครับ โอ้ท้าชนครับ แดงดีจากอำเภอพายุครับ น้ำเงินดีจากวังหิน โอ้หมดยกครับ ขออนุญาตรันคู่มวยครับ
อาเจ๊
เพจนายบุญมีนะครับ บนเวทีเป็นคู่ที่5ครับพยัคฆ์มงคลกับลีโอผ่านยกแรก
ครับ
แล้วก็คู่ต่อไปคู่6ไฟ เม็ดเงินกับโตโต้ คู่ที่8เราขยับเอามวยใหญ่ครับหยกดำกับลุงตะวัน
รับทราบแจ้งทุนแจ้งยอด
คู่ 9จะเป็นคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดนะครับ
ตามนั้นนะคะ การเตรียมพร้อมของคู่มวยช่วงคู่มวยถ่ายทอด แจ้งทุนแจ้งยอดได้เลย ชมครับยกที่2 3 ธันวา 3 ธันวาอย่าลืมนะ รายการมวยดี นี่ดาวรุ่งออสวิบูลย์ฉลองงานงิ้วกันถล่มพี่น้อง3 ธันวาคมโดยออสวิบูลย์ท่านสท.ปีละพลสท.พล เชิญพี่น้องชมมวยดีฉลองงานงิ้ว
ยก ดูยกสองครับ คู่นี้ตั้งใจประกบเลยครับเอกเล็กเอกเล็ก อ้าว แดงแหม่ลายนี้นี่ฟอร์มสดเหลือหลายครับ ทีมงานของอาจารย์ถาครับ ทีมงานคุณหนุ่ยครับแต่ว่าคุณหนุ่ยนี่เดินทางไป กาฬสินธุ์ครับ อ้าวน้ำเงินเจ้าถิ่นครับมาเป็นประเภท รวยเข็มขัดนะครับไอ้เจ้าลีโอครับ ถ้วยเฉพาะถ้วยเฉพาะเข็มขัดนี่โอ้เยอะครับ มีประกาศติดตัวแล้วครับทางด้านลีโอคู่นี้30,000ครับนี่ยกสอง ยกสองครับ ดูครับโอ้ยเสียบมาล็อกหมุน เอา คุณตาวิเชียรไปไหนคุณตาวิเชียรไปไหน
30,000 30,000พวกนี้
เอา
แดงนี่อำเภอพายุศรีสะเกษ น้ำเงินนี่ วังหินศรีสะเกษ
ดูครับ ดูครับคู่นี้ครับ โปรโมเตอร์แตะกับแย่อ้าวผู้ใหญ่ป๊อป
วันนี้
เสียเพิ่ม
เปลี่ยนเอกลักษณ์นะวันนี้นะ
โอ้ป่ากล้วยวันนี้ไม่ไปไกลแล้วป่ากล้วย เอาโอ้โดนเหลี่ยมครับ พยัคฆ์มงคลครับโดนเหลี่ยม คู่นี้ครับโอ้ยแข้งขวา ลีโอเอาพยัคฆ์มงคลมาดูครับยังคืนไม่ได้ครับบนยกสองครับ เป็นยังไงอาจารย์ใหญ่
25 26ครับที่บ้านขุมคำนะครับ พบกับอีสานนครศิลป์ครับ นกพงแบบครับของไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับปะทะมวยนะครับอันนี้แจ้งให้กับแฟนๆได้รับทราบนะครับสำหรับแฟนบอลหมัดเป็นมวยครับ
ชม ดูครับคู่นี้30,000ครับ พยัคฆ์มงคลครับมีไอ้เจ้าเพชรมรกตครับเทรนเนอร์ครูถา
โอ้ ทีมใหญ่ทีมใหญ่
เบียเลขาสถิต บัวเกตไม่เห็นครับวันนี้อยู่ไหนนะ
อ้าวทีมใหญ่ทั้งคู่ครับ
โอ้นู่นเอา
น้ำเงินมียาฉีด 5,000 จากผู้ใหญ่ใจดี ตามต่อยก3ครับ
ดูครับท่านนายกแอดลุ้นครับ คุณครูอภิชาติรัศมีนี่ก็ลุ้นครับอ้าวดูนี่ ถึงเงินเลยครับ ใครที่ติดตามทางหน้าเพจนายบุญมีนี่อ้าวเชียร์ครับ แดงพยัคฆ์มงคลน้ำเงินลีโอครับ อุ้ยอุ้ย แม่ดูครับดูครับ บรรยากาศสดๆที่ เวทีมวยชั่วคราวบ้านน้องแคนครับกฐินสามัคคี
ของกลาง30,000นะทุนการศึกษาคู่นี้
ดูครับหลุดโดนครับพยัคฆ์มงคล มวยเข่าล็อกอ้าวนี่ครับโอ้แขนของพยัคฆ์มงคลครับล็อกเหนียวเหนียว มีเหลี่ยมมาเสริมครับ คนละแข้ง บูแล้วพยัคฆ์มงคล เอาลีโอ แม่ลีโอนี่เคยปะทะกับเบอร์ใหญ่ๆครับ รุ่น22รุ่น23กิโลครับ ต่างคนต่างเสียบต่างคนต่างเสียบครับ โอ้นี่ครับผลงานการประกบของทีมงานวันดีเกษตรครับ นำทีมงานโดยท่าน กำนันสุริยะสัมเภาครับ
โอ้วันนี้มหากุศลมหากุศลค่ะ ท่านกำนันสุริยะสำเภา บอกเลยว่า
ขวาครับ ล็อกอ้าว
โอ้
จับพยายามที่จะเทแต่ว่าเขาไม่ลงครับตัวเองลงครับลีโอ
30,000นะ ยกตอนนี้ยกที่3ครับ
ประเภทแลมโบ้เรียกพี่นะครับลีโอรายนี้ครับ วันนี้มาเจอพยัคฆ์มงคลหมดยกที่3ครับ
เหลือ4กับ5นะคะ รีสอร์ทไปกับ20,000หลังจากนั้นเม็ดเงินเมฆดำมวยไทยกับโตโต้ ยิ่งรวยวัสดุลำดับ9ซุปเปอร์อาร์มสิทธิ์ผู้เยแนนเจอกับ พรพยัคฆ์มวยไทย ลำดับ
ดีเกษตรครับ
มาดูมาชมแล้วก็มาตามยกที่4ครับ30,000นั่นคือทุนการศึกษายก4
ดูครับ ยกที่4ครับ คู่นี้30,000จบยังไงครับ ถือว่าเป็นประเภทเอกเล็กเอกเล็กเอกเล็กของ
ชมชม
ศรีสะเกษครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
โอ้ย มาดูครับ สายตาทุกคู่นี้ จดจ้องที่บนเวทีเลยครับ โอ้ยเอา คู่นี้ครับ คู่นี้ครับ แดงพยัคฆ์มงคลมาโดนเหลี่ยมครับ ลีโอครับ โอ้ยกัดฟันแล้วครับแลมโบ้วังหินครับ ลีโอ อ้าว พยายามเจาะ
ยกสี่30,000ครับ นี่คือ ลำดับที่5ในการถ่ายทอด
แดงนี่มีลูกขวางลูกเข่าครับส่วนน้ำเงินนี่ลูกเจาะลูกล็อกครับนี่ลัดล่างลัดล่างลัดล่างครับลีโอ ลัดล่าง โอ้จังหวะโอ้ยแยกแยกแยก เอาแล้วครับเสียวแล้วครับเจาะยางครับ เจาะอีกแล้วครับ โอ้เจาะเจาะเจาะเอาไม่โดนโดนสวนด้วยแข้งครับ เอาแล้วพยัคฆ์มงคลไม่ถอยแล้วครับ พยัคฆ์มงคลไม่ถอยแล้วครับ ตันเสียบอ้าวเสียบพื้น แล้วหมดยกที่สี่ครับ โอ้สนุกสนุกครับ แหมมีช็อตเสียวๆครับผู้จอยครับ
เหลืออีกหนึ่งยกแล้วครับ สำหรับคู่นี้พยัคฆ์มงคล สิทธิ์ ต่อจากนั้นก็เป็นเม็ดเงิน โดโด
ดูครับยกสุดท้ายครับพยัคฆ์มงคล แดงน้ำมันลีโอครับ ที่เจาะครับ เอา เจาะครับโอ้ยพยัคฆ์มงคล พยายามสวนครับ นี่ครับท่านนายกธนวัฒน์นี่ลุ้นครับ คุณครูอภิชาติรัศมีลุ้นครับ วันนี้วันดีเกษตรเจ้าถิ่นเจ้าบ้านครับลีโอ แดงนี่ทีมเยียนครับ พยัคฆ์มงคลครับ ได้ช่วงครับพยัคฆ์มงคลครับ ได้ช่วงได้ลอย ลีโอเอ้าเจ้าบ้าน ดูครับ FC ให้กำลังใจครับคนนี้ 30,000 ครับ เอา 30,000 30,000 30,000โอ้โห มวยเล็กมวยเล็กครับแต่ว่าสู้กันสนุกครับ โอ้ เอา โบกมือเยอะๆไม่ใช่ว่าปอบร้อยไปชายแดนนะ โอ้ยดูครับเสียสมเกียรติเสียสมเกียรติเอ้าเชียร์ โอ้ดูครับดูครับ มีรางวัลคู่มวยดุเดือด 10,000 นะ ต้องลุ้นครับ คณะกรรมการคัดสรรคู่มวยดุเดือดครับแต่ว่า เฉพาะคู่มวยถ่ายทอดนะครับ รอดูครับว่า กรรมการ จะชี้ไปทางไหนครับ โอ้ นี่ครับไปที่ มุมแดงครับพายุศรีสะเกษครับพยัคฆ์มงคลศิษย์หม้อน้ำอลงกรณ์มวยไทยครับ
ยินดีด้วยครับเป็นกำลังใจทางฝั่งลีโอด้วยนะจ๊ะ เดินทางมาถึงคู่มวย